ผมอยาให้ทุกคนนะครับได้อการ์ดอย่างก็่ว่าสายสําหรบการเล่นบอหมครับบอ8แปดหอสภาพนั้น1กึนจะประกอบไปด้วย2บาทบาทนึงจะมี2วัตถุไดกทบอนึงบทนะครับจะมีด้วยวัตถได้แก่ที่1เรียกว่าวัตดัวัตที่สองเรียกว่าวรและวัตที่3าเรียกว่าวระดับวี่สี่ ยอดกรองตัวยางวนแปดนะครับใช่แล้วตรงสูงตรงสูงว่าสีอะไรสูงตัวอ่งวนแปดตรตัวอย่างบอกบนน้ำที่มันได้ทำนะครับแล้วส่วนยาไว้ใจมนุษมันแสนเกิดลึกล้ำแต่กเนิดวันยง็ไม่พดนหในนะครับในคนมนุษย์นี้มีร มันได้ไม่เป็นผลที่หนึ่งต้องได้แต่การเกิดเกิดเป็นคนกีดครับจากบทกรณีเรามาดูสัมผัสนอกและสัในกันนะครับได้แก่คำว่าว่าและยาเป็นสัมผัสในเละเกิดมนุษย์เนสัมผันอกและสัมผัสระหว่างบนนะครับได้แก่คำว่าผลคนบทกรณข้างต้นนะครับเป็นอตัวนั ไว้ใจคนอย่าไว้ใจมนุษย์ัากนะเพราะมนุษย์นี้เพราะว่ามนุษย์น,นี้มันแต่ลึกลําเหลือที่ทยพยายามคิดได้นะครับดังนั้นเราคววนิจรารณานก่อนที่จะพบเพื่อนคนไหนนะครับและก็ผมขอแนะนำนะครับการกียดคอนเฟสต้องควบคู่ไปกับการอ่านรของคนอื่นด้วยนะครับเพราะจะพบ่าจะเกิดความไอรักเพื่อนเพิดและเกิดทาทคำใหม่ๆที่เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการเียด คนของราได้นะครับสุดท้ายที่ผมอยากบอกเพื่อนๆว่าเพื่อทุกคนในห้องนี้ไม่มีคนสรรสนนะครับแต่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนมีวันสับสนนะครับฝึกงานพึกเกียร์พลึกงานฝึกเกียร์พึกคนเพื่อนๆก็จะทําได้กับขรบคบณครับ